ครับก็สวัสดีสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็จะมาอัปเดตข้าวให้ดู หลังจากที่ เวลาผ่านไปประมาณ สองเดือน สองเดือนครึ่งนะครับ ประมาณสองเดือนครึ่งนะครับ ต้นข้าวของเราก็จะ ประมาณนี้ครับ อีกไม่กี่เดือนนะครับก็จะ น่าจะได้ตั้งท้องแล้วนะครับอีกไม่กี่เดือนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้เป็นเดือนเอ่อ สิงหานะครับ ช่วงกันยาตุลาเขาก็จะเริ่มตั้งท้องแล้วนะครับสำหรับข้าวนาปี นะครับ ช่วงปลายปลายเดือนกันยา นะครับจะไปหาเดือนตุลานะครับช่วงนี้เขาก็จะเริ่มตั้งท้อง อันนี้ก็เป็นข้าวกขร้อยห้านะครับก็จะอัปเดตให้ดูนะครับวันนี้มาพบกันที่ด้านล่างเลย นะครับ นู่นนะครับเถียงนาผมอยู่ตรงนู้นนะครับ อันนี้มาเจอกันที่ด้านล่างเลยนะครับ ด้านล่างนี้ข้าวไม่ค่อยจะดี นะครับเนื่องจากว่า เออ ไม่ค่อยใส่ปุ๋ยมากนะครับด้านล่าง เพราะว่า ต้องการที่จะประหยัดงบนิดนึงนะครับแล้วก็ด้านล่างนี่ข้าวดีดค่อนข้างเยอะนะครับดู นะครับ เดี๋ยวจะหาวิธีในการแก้อยู่ นะครับในการแก้ไข ปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งนะครับเยอะมาก นะครับแปลงด้านล่าง แต่ว่าด้านบนนี่ข้าวดีดแทบจะไม่มีนะครับ อันนี้นะครับก็รู้สึกว่ามันเป็นใบ ใบแห้งๆนะครับดูนะครับรู้สึกว่ามันเป็นใบแห้งๆนะครับ ก็เป็นเชื้อรานะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนก็ธรรมดาครับ หน้าฝนนี่ข้าวนาปีก็จะปกตินะครับเป็นโรค นะครับ ก็ถ่ายอัปเดตให้ดูครับ นี่ครับก็มีข้าวที่มัน ออกมาแล้วนะครับก็เป็นข้าวนาปังนะครับรอบที่แล้วนะครับ ข้าวนาปังนะครับ รอบที่แล้วที่มันปนมานะครับ ก็จะค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ก็จะเอาเคียว นะครับมาเกี่ยวออกนะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นข้าวแจมนะครับ ก็อัปเดตให้ดูครับช่วงนี้นะครับ ก็ขออภัยนะครับเพราะว่าหายไปหลายวันเลย นะครับเนื่องจากว่าค่อนข้างจะยุ่งอยู่ช่วงนี้นะครับ ยุ่งมากนะครับช่วงนี้งานเยอะนะครับ ทั้งเรียนทั้งอบรมทั้งสัมมนาโอ้โหเยอะเลยครับช่วงนี้ นะครับ สังเกตนะครับ สังเกตดูว่าปลายใบมันจะแห้งๆนะครับ มันเป็นโรคนะครับ แต่ก็ผมว่ามันไม่เป็นไรมาก นะครับก็จะไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่เพราะว่าข้าวนาปีอายุมันมันนาน นะครับ มันก็จะรักษาลำต้นของมันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือแปลงที่มีหญ้านะครับของนาข้างๆนะครับไม่ใช่นาของผม นะครับ แปลงที่มีหญ้าแล้วเขาไม่ได้ตัด ดู นะครับสภาพก็จะประมาณนี้ครับหญ้าจะล้ม ล้มแล้วก็ทับเอ่อทับต้นข้าวล้มลงไปด้วยนะครับ บางส่วนข้าวบางส่วนก็ไม่สามารถแทงขึ้นมาได้นะครับมันก็อาจจะเน่าได้ นะครับ ดูนะครับ บริเวณนี้ข้าวก็จะไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าข้าวดีด ข้าวดีดก็จะมีบ้างครับข้าวดีด นะครับ ก็เดี๋ยวพา เดินไปชมด้านบนก่อนนะครับ อันนี้คือ บริเวณที่เออเอาข้าวนะครับมาซ่อมนะครับ มาซ่อมนะครับตรงนี้นะครับ ตรงไหนที่มันไม่เกิดเราก็ต้องซ่อมครับเพราะว่าเสียดายพื้นที่นะครับ ดูนะครับ แปลงนี้ก็ไม่เท่าไหร่ นะครับ แปลงนี้ไม่ค่อยสวยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมเอ่อกขสี่สิบเก้าก่อนนะครับ เพราะว่า กขสี่สิบเก้านี้นะครับเริ่มตั้งท้องแล้วนะครับ สักครู่ครับ นี่นะครับ แปลงนี้นะครับก็จะเป็นข้าวกขสี่สิบเก้านะครับ สังเกตสังเกตดูที่ใบนะครับก็จะเริ่มตั้งใบธงนะครับก็คือ เริ่มตั้งท้องนั่นเองนะครับ ดูนะครับ ค่อนข้างจะงามเสมอกันนะครับแต่ว่าก็มีหญ้ามาบ้างครับ ดูครับหญ้าเป็นคลองไปนู่นเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ฉีดพ่นยา นะครับ มันไม่เยอะจริงๆนะครับถ้ามันเยอะจริงๆนี่ค่อยค่อยฉีดนะครับอันนี้ไม่จำเป็นถือว่าไม่จำเป็น นะครับ ถ้ามันน้อยแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องฉีดนะครับเพราะว่ามันอันตรายด้วยนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็เริ่มตั้งท้องแล้วนะครับดู นะครับก็จะมีบางส่วนเริ่มโผล่ออกมาแล้วนะครับ นะครับ มันก็มีข้าวแกมมาบ้างครับเป็นข้าวดีดข้าวเด้งก็มี นะครับที่เป็นเม็ดดำๆนี่ครับ นี่ครับอันนี้เป็นข้าวแจมนะครับข้าวปนข้าวดีดนะครับ เม็ดดำๆครับ ใช่เลยนะครับ เดี๋ยว ช่วงที่เขาใกล้ออกรวงนะครับก็จะ มาดึงออกนะครับ ดึงออก นะครับที่เป็นข้าวแจมนะครับแบบนี้นี่ครับ ค่อนข้างจะเยอะนะครับดูต้องดึงออกนะครับ นี่ครับ แบบเป็นหางยาวๆก็มีครับนี่ แหม่ ต้องดึงออกนะครับแบบนี้นะครับ ถ้าปล่อยไว้นี่มันแจม เวลาเอาไปหว่าน จริงนี่มัน ไม่ได้นะครับมันมีข้าวแจมเยอะ นะครับยิ่งเป็นข้าวดีดข้าวเด้งด้วยนี่โอ้โหอันตรายนะครับ ก็เริ่มตั้งท้องนะครับ บรรยากาศยามเย็นเช่นเคยครับ อันนี้นะครับอีกไม่กี่สัปดาห์นะครับ เฮ้ยอีกไม่กี่วันนะครับเดี๋ยวประมาณ สัก ไม่วันพรุ่งนี้ก็ เมื่อลืนนะครับ ไม่เกินห้าวันนะครับผมจะเอาปุ๋ย นะครับปุ๋ยรับรวงนะครับมาหว่านนะครับ เดี๋ยวรอชมกันว่าผมจะเอาปุ๋ยอันไหนมาหว่านนะครับ มาหว่าน เร่งรวงนะครับให้กับข้าวพันธุ์กขสี่สิบเก้านะครับ รอชมกันนะครับ อัปเดตให้ดูครับ ตั้งท้องแล้วนะครับข้าวกขสี่สิบเก้านะครับ อันนี้นะครับผมก็จะ อยากอธิบายนิดนึงนะครับ ข้าวที่ตัดไปนี่ข้าวที่ผมตัดไปสังเกตว่ามันจะมีหญ้าขึ้นบ้าง นะครับหญ้าขึ้นบางๆไปนะครับ แต่ว่านะครับ มันเป็นดอกเล็กๆเอง นะครับดอกเล็กๆนะครับไม่หนามาก นะครับ ไม่หนามาก ก็คือว่าการตัดนี่ช่วยได้เยอะเลยนะครับเรื่องหญ้า นะครับดูครับมองไปนี่เสมอกันเลยนะครับ ก็มีหญ้าขึ้นมาบ้างครับ แต่ว่าก็เป็นหญ้าบางๆดอกเล็กๆนะครับ ต้นข้าวเราก็ เสมอหญ้าเลย นะครับ แต่ก็ไม่ไม่เป็นปัญหาอะไรเพราะว่ามันบางเองนะครับ ถ้าไม่ตัดนี่ผมว่าหนามากเลยนะครับ แต่ว่ายังไงก็ต้องติดตามนะครับติดตามดูว่าผมจะทำยังไง นะครับ ทำยังไงต่อไปนะครับว่าจะเอาปุ๋ยมาหว่านอีกรอบนึง นะครับเพราะว่าสังเกตดูว่ามันมีหย่อมเหลืองๆเขียวๆอ่อนๆอยู่ นะครับก็จะเอาปุ๋ยมาหว่านอีกรอบนึงนะครับ ก็รอชมกันหรือว่ายังไงถ้าเผื่อว่ามัน งามขึ้นมาเนี่ยก็จะไม่หว่านปุ๋ยนะครับเพราะว่า ก็ต้องเซฟเงินด้วยครับช่วงนี้ <laughs> นะครับอัปเดตให้ดูครับ วันนี้ มาดูด้านล่างเลยนะครับดูด้านล่างนะครับปกติผมจะก็จะถ่ายเฉพาะด้านบน ถ่ายเฉพาะด้านบนนะครับไม่ค่อยได้ลงมาด้านล่างเท่าไหร่ นะครับ บรรยากาศยามเย็นครับชอบมากเลยครับบรรยากาศแบบนี้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ เหนื่อยมากเลยวันนี้นะครับ เพิ่งได้พักนะครับ นั่งหน้าคอมทั้งวันเลย นะครับทำงาน วันจันทร์มาก็จะยุ่งๆหน่อยนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ กด ซับสไครบ์ ไว้ นะครับกดติดตามไว้นะครับ จะมีการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ ขอบคุณครับ